จากคลิปกล้องวงจรปิดที่ร้านแห่งหนึ่ง พิกัดชุมชนสุขอนันต์ รามอินทรา ได้มีเพจ Facebook รายหนึ่ง ได้ลงคลิปที่มีชายรายหนึ่งนั้น ทำท่าทียืนคุยกับผู้ชายสูงอายุในร้าน พอได้จังหวะเผลอ แอบหยิบเงินทำบุญกฐินใส่กระเป๋าตนเอง โดยทางเพจ Facebook ได้ระบุข้อความว่า สหายคะ ช่วยเราทีค่ะ ตาเราเฝ้าร้านขายของคนเดียว โดนโจรขโมยเงินกฐิน ยังดีที่ไม่ได้ทำร้ายร่างกายตา ตาแกหูไม่ค่อยดีค่ะ ไม่ค่อยได้ยินเสียง ช่วยหน่อยนะคะ พิกัดชุมชนสุขอนันต์ รามอินทราค่ะ ขอบคุณสหายเฟซ